อ่าสวัสดีค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายนะคะ วันนี้นะคะเราก็ จะมาทำเมนูนะคะที่เป็นเมนูโปรดอีกเมนูหนึ่งนะคะที่ตัวเองเนี่ยชอบมากนะคะถ้ายังไงก็ลองติดตามดูนะคะถ้าสมมติว่าทำแล้วอาจจะไม่ตรงกับขั้นตอนหลายๆคนที่ที่รู้จักเมนูนี้นะคะก็ขออภัยด้วยนะคะแต่ว่าก็คือแบบนี้ก็คือชอบนะคะที่ทำเบื้องต้นนะคะเราก็รวนเนื้อนะคะดูนะคะ รวนเนื้อหมดแล้วนะคะ อ่าแล้วก็ปรุงปรุงด้วยด้วยเมนูอะไรอย่างเงี้ยนะคะปรุงเรื่อยๆนะคะนะคะเสร็จปุ๊บนะคะแล้วก็เตรียมวุ้นเส้น ซึ่งวุ้นเส้นนี้เราก็จะลวก ลวกแล้วนะคะเรียบร้อยนะคะเส้นสวยนะคะวุ้นเส้นที่ใช้ก็คือเป็นวุ้นเส้นที่ตามตลาดที่มีที่มีอยู่แล้วนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะก็ผักส่วนตัวแล้วก็คือชอบผัก เนี่ยนะคะเขาเรียกว่าผักกุ้ยช่ายนะคะอุ้ย <laughs> กุ้ยช่ายนะคะแล้วก็มะเขือเทศมะเขือเทศเนี่ยเอ่อจะชอบเป็นเป็นมะเขือเทศแบบนี้มากกว่านะคะมะเขือเทศเล็กๆนะคะรู้สึกว่าหวานๆดีสำหรับส่วนตัวนะคะก็เลยใช้มะเขือเทศนี้ก็จะใช้แค่สองสองชนิดนี้ก็พอนะคะบางคนอาจจะใช้ต้นหอมหรือว่าผักชีก็ได้นะคะ หลังจากนี้นะคะเราก็มาเตรียมมะนาวนะคะซึ่งมะนาวนี้ก็ เราก็สามารถใช้ใช้แทนได้นะคะมันก็จะเป็นเปรี้ยวออกเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะหลังจากมะนาวนอกจากมะนาวแล้วนะคะเราก็จะใช้เอ่อเป็นมะขามเปียกก็ได้นะคะเพื่อนๆมะขามเปียกเทลงไป นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะคนอะไรนิดนึงนะคะ เสร็จปุ๊บก็เอาวุ้นเส้นลง นะคะ วุ้นเส้นลงโอ้ เพื่อน วุ้นเส้นลงนะคะ วุ้นเส้นนี่ตัดแล้วนะคะตัดแล้ว ทำเองด้วยค่ะ ก็ ก็จะก็เผื่อคุณอื่นด้วย เผื่อคุณเอ็มด้วยเผื่อคุณเอ็มจะกินนะคะ ด้วยแต่ไม่รู้จะทานได้หรือเปล่า <laughs> อ่าแล้วก็ใส่ผักลงไป อืม พอผักใส่ผักลงไปใส่ใส่อันนี้ลงไปก็ถือว่า โหเยอะมาก เยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ว่าน้ำมันจะออกหรือเปล่า เพื่อนๆลองดู ลองดูสิ น่ากินไหมคะ ปกติแล้วก็ ชอบเมนูนี้อยู่แล้ว นะคะ นี่ ยำ แล้วก็ ใส่ถั่วลิสง นิดหน่อย ถั่วลิสงนะคะถั่วลิสงอันนี้ก็จะ โรยนิดหน่อย พอได้กลิ่น แต่ไม่เยอะ เพราะว่าจะหมด พอใส่วุ้นเส้นลงไปอ่ะน้ำมัน หมดอ่ะ ลองตักดูนะคะ วุ้นเส้นยาว ตัก นิดนึง โอเค เสร็จแล้วค่ะ ชอบไหมคะ?